ทุกคนสามารถมี Robux ฟรีได้เพียงแค่เล่น map Blox Fruits จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
เฮ้ยอยากเติม Robux จังเลยมีร้านไหนแนะนำบ้างไหมเนี่ย
อ้าวอีหนูสนใจร้านเติม Robux งั้นหรอ งั้นเอาร้านนี้ไปเลย ร้าน Jamemy ช็อปบริการสุดโหดจนอยากจะกระโดดกอดคนซื้อ มีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass สุดคุ้ม แล้วยังรับกดผลปีศาจ game pass map Blox Fruits อีกด้วย แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปกระโดดกอด เฮ้ย ต้องไปใช้บริการกันแล้วไหมล่ะ สนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ช้าก่อน ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูกยันไปถึงราคาสูง และสวยคอมสเปคเทพๆ บักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับ มีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อ นึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่กินส้มตำกินส้น กินผักกะเพราทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Jamemy แล้วก็ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมเมื่อตอนเปิดคลิปนะครับเราจวกไปว่าทุกคนสามารถมี Robux ฟรีจากการเล่น Blox Fruits ได้นะครับคุณผู้ชมซึ่งมันก็ฟรีและมันก็ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่าในวันนี้พี่จะมาทำการแจก Robux กันนะครับคุณผู้ชมพี่จะไปทำการแจก Robux ถ้าเกิดพี่ไปเจอคนไทยและทำการคุยกับพี่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะแบบว่าแจก Robux ไปเลยนะครับคุณผู้ชมเพียงแค่เล่น map Blox Fruits แล้วมาเจอพี่นะครับผมซึ่ง Robux ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมันก็เป็น Robux แท้แท้จริงๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพี่จะแบบว่าไปทำการเอา Robux แบบว่า gift card มาทำการแจกมาทำการพิมพ์ใส่ในช่องนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นช่องอาแชทใน map Blox Fruits นะครับและเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีคนแบบรู้เรื่องรู้วิธีการเติมไหมนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเติมเป็นเนี่ยบอกเลยว่าได้800 Robux ฟรีๆพร้อมกับของประจำเดือนนะครับคุณผู้ชมซึ่งเดือนนี้นะครับของประจำเดือนไอทง item มันก็จะเป็นอันนี้เลยนะครับผมนี่จริงๆลูกมันต้องขึ้นฝั่งนี้สิ ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นของประจำเดือนสำหรับคนที่เติม gift card นะครับถามว่า gift card เติมยังไงนะครับผม gift card เราสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Jamemy ช็อปเลยนะครับคุณผู้ชมเป็นยังไงโอ้โหขายของซะแล้วซึ่งในตอนนี้นะครับร้านพี่ก็มีขาย Robux แบบว่าเป็นของแท้ระบบ gift card ราคา280 800 Robux นะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวโดนแบนนะครับมาก็ประมาณนี้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าในวันนี้จะมีคนโชคดีหรือเปล่านะครับแต่พี่ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวน้องๆจะเสียใจนะครับที่แบบว่าเฮ้ยพี่เจมส์แจกแต่คนในเกม Blox Fruits เดี๋ยวท้ายคลิปพี่มีแจกให้กับคนที่ดูคลิปนี้จบด้วยนะครับคุณผู้ชมใครดูไวก็เอาไปเลยนะครับ800 Robux ฟรีๆนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันนะครับเอาล่ะในตอนนี้เราก็ลงเซิร์ฟมาแล้วนะครับผมซึ่งยังไงต่อ เราต้องไปหาผู้เล่นนะครับเดี๋ยวเราไปหาคนคุยกันดีกว่าคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาถามไปหาคนคุยกันดีกว่าตรงนี้มีคนไหมเนี่ย คือเราก็ไม่รู้ว่าคนเขาไปอยู่ไหนกันหมดนะครับรหัสนี้ก็จะเป็นรหัส Jamemy รหัสรองนะครับคุณผู้ชมซึ่งเวลก็ 1,600 นะครับส่วนรหัสพี่บอกเลยว่าโดนแบนถาวรนะครับคุณผู้ชมก็ตามนั้นนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปหาคนซิเกาะลิงน่าจะมีนะครับเพราะว่าเกาะลิงเนี่ยเป็นเกาะประจำนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเขาจะได้โลแบบว่าฟรีๆหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดเติมเป็นเนี่ยบอกเลยว่าได้ฟรีๆแน่นอนนะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงเกาะลิงมีไหมเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนเกาะลิงเราจะเจอคนนะครับผมเอ้าเป็นผู้เล่นใหม่ซะด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มผลไปให้เขากันก่อนดีกว่าอ่ะมาทำการสุ่มผลเลยละกันอาชาแวบแพมโอ้โหได้เป็นบาเรียมาผลบาเรียตึงๆผลบาเรียตึงๆเฮ้ยนายผลปีศาจเอาเปล่าเอาผลบาเรียไปละกันเราให้นะครับซึ่งก็อาจจะมีคนดูหลายคนงงว่าเฮ้ยพี่เจมส์และ Robux ที่พี่เจมส์ให้มาเนี่ยมันจะเติมยังไงนะครับซึ่งบอกเลยว่ามันง่ายมากๆนะครับคุณผู้ชมเอากินผลโซชะแล้วซึ่งอย่างแรกนะครับผมเราก็มาทำการซื้อ Robux แบบว่าปกติไปก่อนนะครับนี่ซื้อแบบ gift card มาเลยนะครับทุกคนอ่ะลองซื้อมาสักหนึ่งอันสิอ่ะแล้วก็มาทำการกดไปตรงคำว่าไปที่หน้าต่างนะครับและเราก็เอาโค้ดที่ได้มาเนี่ยมาทำการใส่นะครับคุณผู้ชมซึ่งขั้นตอนการใส่ก็ง่ายมากเลยนะครับอ่ะ copy โค้ดมาก่อนซึ่งการเติมนะครับผมให้เรากดมาตรงคำว่าbuy Robux นะครับคุณผู้ชมแล้วก็เปลี่ยนหัวข้อเฮ้ยใช่แบบว่าคุณผู้ชมเหมือนจะมั่วนะครับหรือว่าใช่หรือว่ายังไงไม่ใช่แล้วอ๋อต้องไปตรงคำว่า gift card ตรงนี้นะครับผมโอเคมาตรงคำว่า gift card นะครับและกดตรงคำว่า redeem card นะครับคุณผู้ชมจากนั้นก็มาทำการใส่โค้ดไปเลยนะครับนี่พอใส่โค้ดแล้วเราก็จะได้ของแบบว่าตามนี้เลยนะครับผมนี่ได้เป็นของอันนี้นะครับของตกแต่งประจำเดือนแล้วก็ได้เป็นนี่คุณผู้ชมได้เป็น Robux มานะครับกดรับ Robux มาก่อนนี่เรียบร้อยพาม Robux เข้ายัง Robux เข้าแล้วโคตรจะไวนะครับน้องๆซึ่งก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ขั้นตอนการเติมนะมาเดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้กันซิว่าแต่เราเป็นคนไทยหรือเปล่าเนี่ยมัวแต่ขี้โมตั้งนานเองเป็นคนไทยหรือเปล่าว่าวัยรุ่นเองเป็นคนไทยหรือเปล่า ดีครับเฮ้ยคุณผู้ชมออกเป็นคนไทยด้วยขอทำการขอบคุณแล้วนะครับผมสวัสดีครับวัยรุ่นอ่ะต่อยไปหนึ่งทีแล้วกันต่อยไม่ได้วิ่งไม่ถึง20นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยเอาว่ะพ่อหนุ่มน้อยหน้ามนเดี๋ยวลองถามเขาไปก่อนซิว่ามาทำอะไรมาทำอะไรครับเขาก็บอกว่าไม่เห็นเรียกไงว่าคนกำลังฟาร์มอยู่ <laughs> มาฟาร์มใช่ไหมเขาจะบอกว่าอะไรเอ่ย อ้าวพิมพ์ไม่ได้นะครับอ้าวหมายถึงเรานี่หว่าที่พิมพ์ไม่ได้โอเคเอาใหม่เอาใหม่ ทำอะไรครับทำอะไรครับผมลองพิมพ์ไปใหม่ละกันนะครับในรอบนี้พิมพ์ได้หรือเปล่าเนี่ย ยังไงวัยรุ่นสวัสดีครับเองจะรู้จัก gift card ไหมเนี่ยกำลังฟาร์มเวลอยู่ครับ กำลังฟาร์มเวลอยู่ครับมีผลปีศาจถาวรยังถามไปเลยตรงๆแล้วกันว่ามีผลปีศาจถาวรยังทำการฆ่ามอนเลยแล้วกันนี่ฆ่าต่อหน้าต่อตาเขาเรียกว่าฆ่าโชว์นะครับเองน่ะมีผลปีศาจถาวรยังวะยังเลยครับพี่ผมเพิ่งมาหัดเล่นครับ เพิ่งมาหัดเล่นจริงๆพี่ก็เชื่อนะครับเพราะว่าเป็นมือใหม่กำลังฟาร์มนะครับคุณผู้ชมถามไปเลยสิว่าเราอ่ะไม่มีตังเติมผลให้หรอกมีแต่ Robux ฟรีๆอ่ะจะเอามะโห ต้องทำยังไงล่ะครับเฮ้ยไอเด็กนี่มันถามต้องทำยังไงเหรอครับ ต้องทำยังไงเหรอบอกว่าพี่เจมส์คนหล่อหน่อยสิ ไหนเองพูดหน่อยสิว่าพี่เจมส์คนหล่อถึงแม้พี่จะไม่หล่อแต่ว่าพี่ก็อยากได้ยินคำว่าหล่อที่เองพูดนะไอ้น้องชายเฮ้ยแล้วลิงมาทำการฆ่าเอาตายไปซะแล้วคุณผู้ชมโอ้โหโมแต่พิมพ์นะครับเรียบร้อยจนกอริลลาทำการเซิร์ฟเฮ้ยพี่เจมส์คนหล่อทำการพิมพ์มาจริงว่าไอเด็กนี่สงสัยมันอยากได้จริงนะครับคุณผู้ชมอ่ะงั้นเอาไปแต่เป็น gift card นะเองเติมเป็นเปล่าเป็นอยู่ครับ เป็นขึ้นมาเลยนะพ่อหนุ่มเป็นขึ้นมาเลยนะโอเคคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาเติมเป็นนะครับมาเดี๋ยวเราไปทำการซื้อ Robux มาทำการแจกเขากันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งก็เหมือนเคยนะครับมาที่เว็บไซต์ร้าน Jamemy กดมาตรงคำว่าสินค้าและบริการกดมาตรงคำว่าบริการจำหน่าย Robux gift card นะครับคุณผู้ชมซึ่งการซื้อทุกครั้งที่ร้านพี่แนะนำว่าให้อัดคลิปนะครับคุณผู้ชมอัดคลิปตั้งแต่ตอนซื้อจนถึงตอนใส่โค้ดนะครับเผื่อมีปัญหาจะได้แบบว่าทำการเคลมได้นะครับทุกคนอ่ะมาทำการซื้อไปเลยละกันคุณผู้ชม1อันเรียบร้อยและเราก็มาทำการ Copy กันดีกว่าคุณผู้ชม Copy โค้ดนะครับมา Copy มาเลยละกันแล้วก็ไปทำการส่งให้เขาอ้าวมันส่งไม่ได้ว่ะวัยรุ่นชิปเป่งและต้องพิมพ์ไปว่าเอาไปด้วยละกันเอาไป เฮ้ยคุณผู้ชมเกิดปัญหานะครับตอนนี้ gift card มันไม่สามารถทำการพิมพ์ไปได้นะครับคุณผู้ชมและเราจะบอกเขายังไงดี งามไส้แล้วไงลองพิมพ์ไปใหม่ซิว่าเอาไป รอบนี้พิมพ์ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันซิว่าเขาจะเติมเป็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราขอเติมสักครู่ละกันเติมได้และบอก
A few moments later.
เติมได้แล้วครับทำไมพี่เจมส์ใจดีจังเฮ้ยเองรู้จักเราด้วยเหรอเฮ้ยคุณผู้ชมเขาเติมได้จริงหรือเปล่าวะเดี๋ยวขอลองไปเช็คดูซิเฮ้ยเขาเติมเป็นจริงๆเหรอคือส่วนมากพี่ไม่ค่อยเจอใครที่แบบว่าเติมเป็นนะครับผมเดี๋ยวเราทำการเติมซิเฮ้ยว่ะมันเหมือนจะเติมไปแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าโค้ดเนี้ยมีคนใช้งานไปแล้วนะครับโอ้โหเอาว่ะไอ้หนุ่มน้อยเองเติมเป็นด้วยโอ้โหสุดยอดเป็นยังไงล่ะเป็นไงล่ะ Robux ฟรีไม่อยู่จริงเรียบร้อยแจกคนนี้ไปแล้วก็ดีใจมากเลยครับอ่ะดีใจต่อไปแล้วกันนะวัยรุ่นเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่กันมาบ้างดีกว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวเราไปหาคนใหม่กันต่อดีกว่านะครับผมจริงๆอยากจะแจกต่อถ้าเจอคนไทยอ่ะนะสวัสดีพ่อหนุ่มเองใช่พ่อหนุ่มโจโจ้ไหมไม่รู้ว่าเขาแต่งตัวเป็นใครนะครับแต่มาทำการกราบสวีดัสสวัสดีไปก่อนเลยแล้วกันนะดีครับผม สวัสดีครับวัยรุ่นขอบคุณครับพี่เจมส์ตามมาขอบคุณเลยนะครับคุณผู้ชมคนนี้สงสัยจะรู้จักพี่นะครับโอ้ได้ผลน้ำแข็งแล้วเหรอไอ้หนุ่มน้อยคือเราก็ไม่อยากจะขี้โม้ขี้องขี้อวดนะครับแต่ว่านี่ขออนุญาตโชว์จริงๆรหัสหลักเนี่ยมีทุกผลนะครับแต่ว่าโดนแบนไปแล้วก็ พูดแล้วก็เศร้านะครับนี่เรามีมังกรนะแต่ว่าเราเอามาจากกล่อง โอ้ยสะอึกอ่ะสงสัยเขาน่าจะเป็นคนต่างชาตินะครับผมน่าจะไม่ใช่คนไทยนะคนต่างชาติคนต่างชาติจะมีคนไทยอีกไหมอ่ะเราขอ ลองไปตามหาสินี่ไงเจอคนแล้วเฮ้จะบ้าเหรอนี่มาลิงนี่หว่าเฮ้ยแล้วมาเดินตามทำไมเนี่ยเอาหมัดน้ำไปกินแล้วกันเรียบร้อยตวีนะครับเหมือนคนไทยเราจะไม่ค่อยเจอแล้วว่าเจอแค่หนึ่งคนเองเหรอเซิร์ฟนี้คนก็น่าจะมีเยอะนะจริงๆคนมีเยอะนะครับทุกคนแต่ว่าเราไม่ทราบว่าเขาไปอยู่เกาะไหนกันหมดนะครับไอ้เจ้าเกาะมารินฟอร์ดก็ไม่มีคนเขาไปอยู่ไหน ไอเราก็ไม่ทราบโอเคทุกคนในเมื่อเราหาคนไม่เจอก็เอาเป็นว่าแจกหนึ่งคนแล้วกันนะครับถ้าแจกเยอะเดี๋ยวจะแบบว่ากลายเป็นยับนะครับคุณผู้ชมก็คือแจกแต่พอไหวนะครับคือพี่ก็จะมีแบบว่ามีคำคมหรือว่ามีอะไรที่สอนใจพี่แบบว่าถ้าพี่เนี่ยคือจริงๆเนี่ยพี่บอกเลยว่าพี่เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะครับแต่ว่าพี่จะช่วยเหลือเท่าที่พี่ช่วยเหลือไหวแล้วกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งเมื่อกี้พี่ก็ได้แจกไปแล้วก็ถือว่ามันไม่ได้เดือดร้อนพี่แล้วก็ Robux ฟรีเนี่ยมีอยู่จริงเผลอๆถ้าใครลงเซิร์ฟมาเจอพี่ไม่แน่พี่อาจจะแบบว่าแจก Robux อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมคุณผู้ชมเอาล่ะก็ตามสัญญานะครับที่บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวพี่จะทำการแจก Robux ให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับผมซึ่ง Robux ขึ้นมาเลยปิ้วนี่ Robux ก็จะขึ้นมาตรงนี้ตรงกลางนะครับคุณผู้ชมก็ใครไวใครได้นะครับคุณผู้ชมเอาไปเลยกันนะครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้เจมส์แจก Robux อีกนะครับก็ทำการกดไลค์มาเยอะๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมไม่แน่ครั้งหน้าคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอตัวม้าไปก่อนแห่ขอตัวหมูไปก่อนแห่ขอตัวแกะไปก่อนแห่ขอตัวลาไปก่อนแห่ถูกแล้วเจอกันใหม่คลิปนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ